ไม่ใช่คอนเทนต์
นะครับ
เลิกกันเพื่อขายอันนี้นะเว้ยไม่ใช่นะ
ครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นด่วนๆเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
เลยแล้วก็อีนี่พิมพ์มา 11 โมงเลยตีกันจริงๆเก็บของจริงๆ
จริงๆครับ
ไม่ต้องห่วงเราคือ realistic ชีวิตเราคือ real มากบ้านเราอะไม่มีการสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะไปต่อยอดเพราะอันเนี้ยบอกเลยว่าขี้เกียจตอบคำถามนักข่าวแล้วก็ขี้เกียจเป็นประเด็น
อืม
วันนี้แพทอะ ขอเลิกกับพีใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอลดสถานะกับพ่อพีจากตัวแพทเองเราไม่เคยนอกใจเขาเลย
ไม่เคยเลย
2 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยนอกใจเขาเลยสักครั้ง
ไม่เคยเลย
แล้วทำไมพี่ๆแพทก็ถามพี่ว่าแล้วทำไมพี่ๆถึงไปคิดว่า ทำไมเขาคนถึงมาทัวร์ลงแล้วคิดว่าแพทนอกใจพีแพทก็ถามพีตรงๆเข้าใจปะ พีก็บอกว่าเป็นเพราะพีอะ พูดออกไปโดยไม่คิด
ครับ
โดยเฉพาะพีไปพูดกับลูกสิ่งที่พีพูดกับลูกคือพีไปสอนลูก ให้พูดเป็นประมาณว่า อย่าให้แม่นอกใจพ่อนะพ่อรักแม่มากคำว่านอกใจแต่พอแพทถามเลสก็บอกว่าไม่มันเกิดจาก เขาเรียกอะไรเกิดจากพ่อพีอะมาแบบมาคุยเล่นกันกับเขาว่า
คุยเล่นกัน
เราต้องอย่าคือเหมือนประมาณว่าอย่าให้แม่นอกใจพ่อนะเราต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
ปกป้องแม่นะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเลสอะมันไม่เข้าใจแล้วก็พอมาพูดแบบเนี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าแพทนอกใจ
อยากขอโอกาสจากแพทนี่แหละครับก็ยังอยากทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ก็แพทก็เป็นคนที่พีรักมากๆก็ไม่อยากเลิก
เข้าใจปะ
แต่ว่าพีก็ไม่อยากเอาปัญหาอะไร มาให้แพทปวดหัวครับ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยแบบ คำพูดที่พีพูดออกไปแล้วพูดแบบพูดไม่คิดพูดไม่ไตร่ตรองพูดเล่นเกินไปอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
แพทก็บอกว่าแบบค่อยๆคิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรีบตัดสินใจอะไรเงี้ย
ครับ
แบบค่อยๆคิดว่าแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าค่อยๆคิดนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรเขาแค่รู้สึกว่าทำไมเขาถึง ไปแบบไปสอนเลส พูดคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ารู้สึกผิด เขาก็เลยรู้สึกอยากรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ไหนบอกว่าโสดจริงๆอ้าวเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อ
ขายไปเท่าไหร่ตอนนี้
เรื่องราวคือเราคุยกันจบ
ขายไปเรื่อยๆ 1,000 2,000
เป๊ะตอนที่พูดออกไปเนี่ย 11 โมงอ่ะคือพูดออกไปคือคุยกันแล้ว แล้วก็คิดว่าแยกย้ายละ แล้วอยู่ดีๆเปิดประตูเข้ามา แล้วก็มานั่ง
นี้ นั่ง
ขอโอกาส
กา
เข้าใจปะ
มา
ก็เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
เนี่ย
เขาถามว่าตกลงโสดหรือไม่โสดโสด
ไม่โสดครับโสดไป6 ชั่วโมงไง
เราได้มีการโสดกันจริงๆนะ
มีโสดตอน11
มี
โมงจนถึงเมื่อกี้ฮะ
โสดไหนแม่โสดตอน11
4 โมง
โมงโสดเฮ้ยนกนกนก
โสดตอน11 โมง
เนี่ยเล็กกินอย่างเงี้ยมันหกใส่ขาแม่ไงลูก
เพราะมันอร่อย
ถึง 5 โมงอะ
ก็มันอะไรนะ
6 ชั่วโมงเต็ม
แม่เราจับตะไคร้
เล็กยะ
ไม่รักกัน
โอ้รักเหรอ
ๆรักกัน
โอ้ยไอ้หมาน้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาน้อยมาน้อย
อย่าเลียหน้าหนูนะ
ไม่ดีอ่ะ
โอเคโอเค
ยังไม่พอรูปไม่พอ